สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธุรกิจติดโอกาสนะคะ คืนนี้พบกับดิฉันทิพากรสุภลักษณ์เจคอบเซนค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เรามีเรื่องวิเคราะห์ค่ะ เกี่ยวกับการก่อการร้ายที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการที่ศาลไต้หวันตัดสินให้คนกลุ่ม แอล จี บี ที หรือว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นแต่งงานกันได้นะคะ แม้ว่ารัฐสภายังมีเวลาอีกสองปีที่จะบังคับใช้ คืนนี้เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ แขกรับเชิญของเราค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปพบกับดรธนสินถนอมพงษ์พันธ์อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะช่วงนี้เนี่ยก่อการร้ายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะคะเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องฟิลิปปินส์ไปแล้วเดี๋ยววันนี้กลับมาที่อังกฤษกันบ้างดีกว่านะคะจากการก่อการร้ายที่เมืองแมนเชสเตอร์ค่ะในฐานะนักเศรษฐศาสตร์
ครับ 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 ครับ
อาจารย์คิดว่าการก่อการร้ายที่แมนเชสเตอร์เนี่ยนะคะส่งผลกระทบด้านเศรษฐกิจให้แมนเชสเตอร์เองยกตัวอย่างเขามีธุรกิจฟุตบอลที่โอ้โหบ้านเราก็ชอบกันเยอะแยะนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่ออังกฤษในภาพรวมหรือไม่อย่างไรคะ
ครับ ครับ ก็อันนี้น่าจะกระทบแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ในระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับน่าจะกระทบนะครับ
อืม
เพราะว่าใครที่จะไปอังกฤษตอนนี้ก็พอได้ข่าวปุ๊บว่ามันมีการก่อการร้ายนะครับในสถานที่ที่มันเป็น สถานที่ที่เป็น Public มากๆนะครับ อย่างสถานที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็อาจจะกลัวนะครับว่าอาจจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นต่อเนื่องไปหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในอีกด้านหนึ่งนะครับก็ทางอังกฤษเนี่ยก็อาจจะพยายามที่จะเพิ่ม security นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับใครที่จะไปขอวีซ่ากับอังกฤษตอนนี้ก็อาจจะยากขึ้น
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเรามองยาวขึ้นนะครับในระยะยาวเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ว่า ทางอังกฤษเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตำรวจของอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะจัดการบริหารเรื่องนี้เนี่ยให้ดีแค่ได้ดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเขาสามารถที่จะสรุปเรื่องราวได้เร็วนะครับสามารถหาตัวคนผิดมาได้เร็วนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็การลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวก็อาจจะกลับมาเร็วครับ
ในแง่ของการลงทุนนักลงทุนอะไรเงี้ยค่ะพวกหุ้นเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เรื่องเรื่องหุ้นนะครับตอนนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเรามองในอดีตนะครับจากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่ผ่านมานะครับเราก็จะมองเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยโดนกระทบในช่วงสั้นนะครับแต่ว่าพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นภัยเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดเป็นช่วงสั้นๆนะครับแล้วจริงๆถ้าเรามองในภาพรวมแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นว่าตอนโลกทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรามีข่าวเรื่องบอมนะครับเรื่องการก่อการร้ายเนี่ย
ค่ะ
ไม่เว้นวันเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในสถานการณ์ที่โลกเนี่ยจะต้องปรับตัว
ค่ะ
รับ ความเสี่ยงใหม่ๆเหล่านี้เข้าไปมากขึ้นครับ
ทีนี้มันมีข่าวค่ะอาจารย์ว่า เอ่อ ณ ทางหนังสือพิมพ์ The New York Times ของสหรัฐเนี่ยนะคะเขาไปเผยแพร่ภาพหลักฐานในที่เกิดเหตุที่แมนเชสเตอร์
ครับ
มีรายงานด้วยว่าครอบครัวคนร้ายสนิทกับสมาชิกระดับสูงของกลุ่มอัลกออิดะซึ่งอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐสองแห่งในแอฟริกาเมื่อประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะว่าอังกฤษเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอังกฤษเขาก็ออกมาต่อว่าแล้วเขาก็ออกมาบอกว่ารายงานเนี้ยส่งผลกระทบต่อกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่
อืมครับ
ทีนี้อยากจะถามความเห็นของอาจารย์ค่ะ นอกจากอังกฤษจะกังวลเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงแล้วนะคะ การเปิดเผยของสื่อสหรัฐนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจด้วยหรือไม่
ครับอาจจะมีผลนะครับคือถ้าเรามองในในเรื่องของความร่วมมือทาง intelligence หรือว่าข่าวกรองต่างๆนะครับระหว่างอังกฤษกับสหรัฐเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันมานานแล้วนะครับก็คือเขามีการ
ค่ะ
sharing ข้อมูลนะครับข้อมูลข่าวกรองของทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็แชร์ให้กับทางฝั่งสหรัฐทางฝั่งสหรัฐก็แชร์ให้กับทางฝั่งอังกฤษนะครับทั้งสองอย่างนี้มันเกิดขึ้นโดย โดยสิ่งที่เราเรียกว่า mutual trust นะครับหรือว่าความไว้วางใจซึ่งกันและกันว่าจะไม่มีการนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปเปิดเผยให้บุคคลที่สามนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะเมื่อไรก็ตามที่มันมีการเปิดเผยออกมานะครับก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทำงานยากขึ้นนะครับในกรณีนี้ก็คือทางฝั่งอังกฤษเนี่ยทำงานยากขึ้นมากนะครับหลังจากที่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยบอกมาบอกว่าชื่อของ bomber เนี่ยคือใครนะครับหรือว่า network ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจับได้ทุกคนนะครับยังไม่สามารถที่จะติดตามได้ทุกคนนะครับการที่บอกไปเช่นนี้เนี่ยทำให้ทางฝั่งอังกฤษเนี่ยนะครับคนที่เป็นเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายอาจจะไหวตัวทันแล้วก็หนีไปก่อนนะครับหรือว่าพยายามลบหลักฐานทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะทำให้อังกฤษเนี่ยทำงานยากขึ้นนะครับการที่อังกฤษทำงานยากขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลกับการที่เขาสามารถที่จะปิดเคสตัวนี้ได้นะครับก็จะกระทบครับ
ค่ะ ถ้าดูแล้วเนี่ยลักษณะมีการวิเคราะห์ออกมานะคะว่าการกระทำมันน่าจะทำเป็นกลุ่มไม่น่าจะทำคนเดียวอยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์เส้นทางของผู้ก่อการร้ายค่ะว่าเป็นยังไงคือมันเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายนะคะอาจารย์คือเขาจะมีเส้นทางการเงินยังไงได้บ้างมันแหมมันนอกจากมันทำคนเดียวไม่ได้แล้วในบางกรณีเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่โลนวูฟปฏิบัติการคนเดียว
ครับ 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 อืม ครับ
ทำเป็นกลุ่มมันก็ต้องใช้เงินมหาศาลนะคะอาจารย์คิดว่าอะไรเป็นตัวหล่อเลี้ยงอะคะ
ครับ ครับความน่าสนใจของเคสนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวผู้ก่อการร้ายหรือว่าตัวมือระเบิดเองนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นมือระเบิดซึ่งเกิดในอังกฤษนะครับเป็นคนอังกฤษเลยนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่นที่สองเป็นที่มีพ่อแม่เป็นชาวลิเบียนะครับเป็นผู้อพยพมาสู่อังกฤษนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เติบโตในเมืองนี้เลยในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับจากนั้นเขาก็
ค่ะ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะครับ คือเขาเป็นมุสลิมอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ไปทำการ radicalize นะครับหรือว่าการ convert ตัวเองให้เป็นพวกกลุ่มหัวรุนแรง นะครับจากนั้นเขาก็ ยกตัวเองเนี่ยให้เป็น bomber ให้เป็นมือวางระเบิดนะครับซึ่งซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ภัยข้างนอกเลยนะครับอันนี้มันเป็น
ค่ะ
homegrown ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ
ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งที่สิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือมันไม่ใช่เรื่องเงินนะครับแต่มันเป็นเรื่อง ideology มันเป็นเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องทัศนคติของเขาว่าโลกที่เขามองเนี่ยนะครับมันเป็นความรุนแรงนะครับ อาจจะเนื่องจากมองว่าเอ๊ะสิ่งหนึ่งสิ่งที่บ้านเขาบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อแม่เขาก็คือลิเบียนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในลิเบียก็ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ที่มูฮัมหมัดกัสดาฟีเนี่ยโดนโค่นอำนาจลงนะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ลิเบียเนี่ยก็เกิดเป็นสงครามกลางกลางเมืองมาตลอดนะครับเขาก็อาจจะมองว่าสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ย มันโดนฝั่งตะวันตะวันตกเนี่ยเข้าไปรบกวนมากนะครับทำให้เขาเกิด แรงบันดาลใจอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้เขาเนี่ย convert ตัวเอง
อืม
ขึ้นมานะครับแล้วก็ก็กลายมาเป็น bomber นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องเหล่านี้เนี่ย การเงินอาจจะไม่ไม่เกี่ยวนักนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเส้นทางการเงินที่สนับสนุนนะครับในในเรื่องของตัวระเบิดนะครับก็อาจมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยเขาบอกเขาเขาบอกมาว่าไอ้ตัวระเบิดที่เขาใช้ระเบิดเนี่ยนะครับมันมันค่อนข้าง ยากนะครับ sophisticate มากกว่าที่คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการประกอบระเบิดเนี่ยจะประกอบขึ้นมานะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมีความช่วยเหลือคนอื่นอีกเป็นวงกว้างนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางตำรวจเขาพยายามที่จะติดตามต่อว่ามันจะมีใครที่มันเกี่ยวข้องกันบ้างครับ
เหมือนกับว่าให้เงินทุนเบื้องหลังอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์คะอ่าพูดถึงลิเบียเมื่อสักครู่อาจารย์แตะมานะคะว่าคนมือวางระเบิดเนี่ยเป็นเชื้อสายลิเบีย
ใช่ครับ ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงความสำคัญด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ต่อการก่อการร้ายค่ะเออก่อการร้ายค่ะคือมันอยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาเอาสั้นๆค่ะอาจารย์
อืม ครับก็ในเคสของลิเบียนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันดีนะครับตั้งแต่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก่อนที่มูฮัมหมัดกาดาฟีเนี่ยโดนโค่นอำนาจลงนะครับก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
มูฮัมหมัดกาดาฟีก็เป็นผู้ผู้บริหารมานานมากเลยนะครับประธานาธิบดีมานานมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนหลังมันหลังเกิดเหตุการณ์ไอ้อาหรับสปริงอะไรเกิดขึ้นนะครับก็มีคนพยายามโค่นอำนาจเขานะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยก็เป็นอีกอีกเสียงหนึ่งที่ต่อต้านการมีอำนาจของกาดาฟีแล้วก็พยายามที่จะให้เขาลงจากอำนาจนะครับก็หลังจากที่เขาลงจากอำนาจนะครับ
ค่ะ
โดยกองกำลังของ ยู เอ็น นะครับเขาก็เกิดสงครามกลางเมืองนะครับแล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ของชาวลิเบียณปัจจุบันเนี่ยยากลำบากมากนะครับก็เกิด การจลาจลนะครับแล้วก็เกิด ความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองนะครับหลายหลายขั้วพยายามที่จะขึ้นมาแย่งอำนาจทางการเมืองนะครับ ทีนี้เนี่ยความเป็นอยู่ของชาวลิเบียเนี่ยมันก็แย่ลงมากนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวลิเบียนะครับหรือว่า generation อื่นๆที่อยู่ ตามประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับพยายามที่จะ พยายามที่จะ โทษนะครับทางฝั่งตะวันตกว่าเนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ครับ
ค่ะอ่ะ ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการก่อการร้ายนะคะที่ตอนนี้แพร่หลายไปทุกหย่อมย่าเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปติดตามข่าวที่ไต้หวันกันบ้างค่ะที่ศาลนะคะตัดสินให้คู่รักที่เป็นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศแต่งงานกันได้ค่ะ
ครับ
กลับมาติดตามรายการธุรกิจติดโอกาสกันต่อนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะอาจารย์เราจะไปดูถึงกรณีที่ศาลไต้หวันนะคะ
ครับ
มีคำตัดสินว่าให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที แต่งงานกันได้
ครับ
ทีนี้รัฐสภาของไต้หวันเนี่ยเขายังไม่ได้บังคับใช้กฎหมายนี้ แต่ว่าศาลบอกแล้วว่าให้เวลา
อืมครับ
สอง ปี อยากจะถามอาจารย์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสำเร็จปุ๊บเนี่ยไต้หวันจะกลายเป็นแห่งแรกในเอเชียที่รับรองการสมรสของคนกลุ่มนี้
ครับ
สิ่งที่อยากจะถามอาจารย์คืออุตสาหกรรมอะไรบ้างที่จะได้รับประโยชน์โดยตรง จากการที่กลุ่มคน แอล จี บี ที แต่งงานได้อย่างถูกกฎหมายคะ
ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ไต้หวันก็เป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่
ค่ะ
มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูอุตสาหกรรมนะครับที่จะเป็นประโยชน์นะครับอย่างแรกก็คือถ้าเกิดไต้หวันเนี่ยเขายอมให้มีการแต่งงานอย่างถูกกฎหมายนะครับก็คืออุตสาหกรรมการแต่งงานนะครับน่าจะดีดีที่สุด wedding นะครับ wedding ก็คือกิจกรรมที่จัดการแต่งงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่โรงแรมนะครับหรือว่าจะเป็นพวก
Wedding ใช่ไหมคะอ่า
organizer นะครับดอกไม้อาหารต่างๆนะครับ
ค่ะ
เสื้อผ้าชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวตามมาทั้งหมดนะครับก็ค่อนข้างยาวนะเชนนี้ค่อนข้างยาวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันมันก็มีการศึกษานะครับว่า อย่างในสหรัฐนะครับก็คือเขาอยากรู้ว่าจะมันมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบกับเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับก็อย่างในกรณีของสหรัฐเนี่ยมีการศึกษาในปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ นะครับเขาก็มองว่าผลกระทบนะจากการที่ถ้าเกิดสหรัฐทั้งทั้งหมดเลยนะครับ legalize หรือว่าทำให้ถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ในการแต่งงานระหว่าง แอล จี บี ที นะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมประมาณ สองจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้อันนี้ก็บวกแง่บวกเลยค่ะ
บวก ใช่ครับก็ สองจุดห้า พันล้านเหรียญเนี่ยมาจากไหนนะครับเขาก็มีวิธีคำนวณนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเขาจะสำรวจดูก่อนนะครับว่าประชากรในกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยมีประมาณเท่าไหร่นะครับก็ จากการสำรวจในในแต่ละรัฐก็ไม่เท่ากันนะครับผลสำรวจนี้ทำโดยแกลลอปแกลลอปโพนะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาประมาณอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทางแกลลอปเองก็บอกว่าไอ้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าปกตินะครับก็อาจจะ ในเรื่องของการยอมรับ ในกลุ่ม แอล จี บี ที ด้วยหรือเปล่านะครับว่า เขาใจกล้าทำโพลอย่างอย่างไม่มี bias หรือเปล่านะครับทีนี้แล้วก็มี
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นในแต่ละปีเนี่ยเราก็พบว่ามันมีคู่แต่งงานเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะครับก็เอาไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้คูณกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นก็คูณกับประชากรของสหรัฐประมาณสามร้อยล้านนะครับจากนั้นก็มาดูว่าค่าเฉลี่ยนะครับของไอ้งานแต่งงานนะครับในสหรัฐเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย เอ่อ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งงาน
อืม เท่ากับกี่บาทคะอาจารย์คูณเงินไทยหน่อย
อ๋อสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับคูณเร็วๆก็มากกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับมากกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เอาตัวเลขเหล่านี้นะครับมาคูณกันนะครับแล้วก็มาเกิดเป็นตัวเลข
โอ้ค่ะ
สองจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ
อ๋อ
นะครับในปี สองพันสิบสี่
งั้นอย่างนี้นอกจากธุรกิจแต่งงานแล้วค่ะอาจารย์คิดว่ามันจะมีธุรกิจอะไรอีกบ้างไหมคะที่จะได้รับประโยชน์แบบว่าสำหรับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ
ครับก็อันที่น่าจะเห็นเด่นชัดตามมานะครับก็คือเรื่องของการบริหารภาษีนะครับจากเดิมที่
ค่ะ
เขาไม่มีก็คือตัวใครตัวมันนะครับก็คือไม่ต้องวางแผนก็คือแต่ละคนเนี่ยก็มีภาษีของตัวเองนะครับมีรายได้ของตัวเองก็ต้องบริหารภาษีของตัวเองนะครับทีนี้เนี่ยพอมามาเป็น
ค่ะ
คู่สมรสนะครับคู่สมรสแล้วเนี่ย ก็จะต้องวางแผนภาษีร่วมกันนะครับก็อาจจะต้องมีตัว
ค่ะ
คนที่เป็น consult consultant เข้ามาช่วยนะครับในการบริหารภาษีมากขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเกิดเรามองในเรื่องของ
ค่ะ
ผลประโยชน์กับเศรษฐกิจภาครวมทั้งหมดนะครับในเรื่องการที่ ภาครัฐเนี่ยให้ความสำคัญนะครับโดยยอมรับสิทธินะครับของกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยนะครับมันทำให้ ผมมองว่ามันทำให้ความสามารถในการที่ของคนปกติเนี่ยนะครับในในกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยสามารถมีความสามารถแสดงออกได้มากขึ้น นะครับจากเดิมเนี่ยซึ่งเขาอาจจะคิดว่าถ้าเขาจะ อยากให้สังคมเนี่ยยอมรับสิทธิของเขาเนี่ยเขาอาจจะต้องไปหาที่แต่งงานอาจจะต้องบินไปประเทศอื่นนะครับแล้วก็ไปหางานทำที่อื่นที่มัน ยอมรับในสิทธิของเขา นะครับเขาก็อาจจะยอมอยู่ในไต้หวันนะครับแล้วก็ทำงานต่อครับ
อ่ะค่ะ แต่อาจารย์พูดถึงว่าบินไปที่อื่นไปแต่งงานที่ประเทศอื่นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไอ้ประเทศที่มันสามารถแต่งงานได้อย่างถูกกฎหมายแล้วอะมันจะช่วยเพิ่มการท่องเที่ยวที่ประเทศนั้นได้ไหมคะ
ถูกต้องครับช่วยครับครับก็อันนี้ก็มี มีผลสืบเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยจริงๆมองด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเรา เป็นที่ ที่คนในกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยอาจจะชอบมาท่องเที่ยวกันพอสมควร
อืม
นะครับก็คือถึงแม้ว่ากฎหมายของเราอาจจะไม่ advance มากนะครับแต่ว่า ทางพฤติกรรมนะครับพฤตินัยสังคมของเราเนี่ยมีความยินดีแล้วก็ต้อนรับในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยพอสมควรเลยครับ
สังคมเรา ค่ะ อาจารย์คะถ้าอย่างนี้เนี่ยเอออยากถามว่าเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงข้อดีนะคะพอดีอาจารย์จะหมดเวลาจะหมดแล้วเร็วมากเลย
ครับ ครับ ครับครับ
กลุ่ม แอล จี บี ที อาจารย์มองว่าเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือไม่ถ้าประเทศนั้นยังไม่ได้มีการอนุญาตให้แต่งงานกันได้อย่างถูกกฎหมาย
ครับ ครับก็ สิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับก็คือการกีดกันสิทธิของคนในกลุ่มนี้นะครับซึ่งมันก็จะไม่ต่างกันเลยจากจากบางประเทศที่เขากีดกันสิทธิของสตรีก็ไม่ต่างกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การที่เขายกการกีดกันเนี่ยออกนะครับก็แปลว่าเขา เขาเขา empower นะครับหรือว่ามอบอำนาจและมอบสิทธิเนี่ยคืนให้กับพลเมืองกลุ่มหนึ่งของประเทศนั้นให้สามารถที่จะมีสิทธิสิทธิเสรีในการแสดงสิทธิที่เป็นของตัวเองมาตั้งแต่ต้น
อาจารย์หมายความว่าถ้าเกิดเขาทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยที่ตอนแรกอาจจะได้สิทธิไม่เท่าเทียมคนอื่น
ครับ ครับ ครับ
อาจจะทำให้เขามีความสามารถที่กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยหรือเปล่าคะ
ครับอันนี้เราพูดถึงตำแหน่งหน้าที่การงานเลยครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่โดนกีดกันนะครับเขาก็สามารถที่จะขึ้นไปในตำแหน่งสูงๆในองค์กรต่างๆได้นะครับหรือว่า
ค่ะ
ไม่มีการกีดกันการทำงานของเขาเนี่ยร่วมกับคนอื่นนะครับคือเขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มที่ด้อย ในสังคมนั้น
คือหมายความว่าผลงานที่ได้อาจจะออกมาดีกว่า
ครับ ครับ ใช่ครับคือเขาสามารถที่จะทำงานโดยที่ไม่ต้องพะวงว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นใคร
อย่างนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะอาจารย์พอจะมีสถิติของประเทศที่ประสบความสำเร็จในในเรื่องของการ
นะครับ ครับ
ทำงานแต่งงานของกลุ่ม แอล จี บี ที ให้ถูกกฎหมายไหมคะว่าประเทศไหนสำเร็จมากที่สุด
ครับ เป็นที่น่าไม่น่าประหลาดใจมากนะครับ
ค่ะ
อย่างในกรณีของประเทศที่มีความสำเร็จนะครับในเรื่องกลุ่มสิทธิของกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับก็ถ้าเรามองในประเทศกลุ่มยุโรปนะครับก็จะเป็นพวกสวีเดนนอร์เวย์นะครับซึ่งประเทศกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีรายได้สูง
ค่ะ
นะครับในขณะที่ ประเทศที่ มีการกีดกันในกลุ่ม แอล จี บี ที สูงหน่อยเนี่ยกลับเป็นระดับประเทศที่มีระดับรายได้เนี่ยต่ำกว่านะครับมันก็สะท้อนมุมมองว่าประเทศที่มีรายได้สูงเนี่ยมักจะมีความเปิดโอกาสนะครับแล้วก็มีความโอเพนในสังคมเนี่ยให้กับกลุ่มนี้มากกว่านะครับมันก็เป็นสิ่งที่มันสะท้อนตัวตนของสังคมนั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้อยู่ค่ะเดี๋ยวมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้นะคะยังคงอยู่เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่ากลุ่ม แอล จี บี ที ค่ะอาจารย์พึ่งคะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองมองเข้ามาในประเทศไทยกันบ้างดีกว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะประเทศไทยอัตราคนกลุ่มนี้คิดเป็นประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ครับจริงๆในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการสำรวจที่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดเรา
ค่ะ
มองเรื่อง อัตราส่วนนะครับในในระดับโลกเลยนะครับก็ที่มันที่มันมีการสำรวจมานะครับจะอยู่ในหลายๆประเทศเนี่ยอย่างในสหรัฐเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในยุโรปเนี่ยก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ประเทศนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับประชากรในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามอง ในตัวที่น้อยที่สุดนะครับก็คือประมาณที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะสูงกว่านี้แน่นอนนะครับที่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
สามเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่น้อยไปใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อะไรครับผมคิดว่าน้อยไปครับแต่ว่าก็
<laughs>
ในอันนี้อันนี้เป็น lower estimate นะครับเป็นตัวตัวตัวล่างครับคิดว่าไม่น่าน้อยกว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะทีนี้ในความเห็นของส่วนตัวของอาจารย์นะคะถ้าเกิดคนกลุ่ม
ครับ
แอล จี บี ที สามารถแต่งงานกันได้
ครับ
ต้องบอกก่อนว่ามันมากกว่าชายรักชายจะเป็นหญิงรักหญิงหรือว่ารักข้ามเพศอะไรก็แล้วแต่ผสมปนเปกันไปหมดเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจารย์มองว่าสิทธิต่างๆคือบางที่เนี่ยเขาแต่งงานกันได้จริงแต่ว่าสิทธิต่างๆยังไม่เท่ากับการที่ชายกับหญิงแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอาจารย์คิดว่าในการที่เขาได้รับสิทธิไม่เท่าเทียมกันเนี่ยจะทำให้กลุ่มคน
ครับ
แอล จี บี ที เสียเปรียบยังไงในทุกๆแง่มุมอะคะ
ครับ ในเรื่องสิทธินะครับอย่างเช่นในเรื่องของกรณีรับบุตรบุญธรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิทธิที่ค่อนข้างค่อนข้างสำคัญสำหรับคนในกลุ่มนี้นะครับก็ ถ้าเกิดอย่างเดิมอย่างเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีคู่ชีวิตใช่ไหมครับไม่มีคู่สมรสเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะไปรับใครเป็นบุตรบุญธรรมได้นะครับทีนี้ ในในกรณีของคนในกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยสิทธินี้ก็เป็นสิทธิสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องสิทธิรับบุตรบุญธรรมเนี่ยจำเป็นนะครับสำหรับคนในกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับอีกเรื่องก็อย่างเช่นเรื่องของการรับมรดกนะครับก็คือคู่สามีภรรยาเนี่ยโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นกรณีปกตินะครับถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ย การได้รับมรดกก็คือทางฝั่งเนี่ยอาจจะได้อัตโนมัติเลย
อืม
นะครับแต่ทีนี้พอเป็นกรณีของ แอล จี บี ที นะครับถ้าเกิดมันกฎหมายไม่มีการรองรับตรงนี้เนี่ยนะครับคู่สมรสกันเนี่ยจะต้องทำพินัยกรรมมอบสินทรัพย์
อืม
นะครับของตัวเองเนี่ยให้กับคู่ชีวิตของตัวเองซึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นทรัพย์สินที่เป็นการมอบให้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีกฎหมายในในเรื่องของการรับทรัพย์สินมรดกเหล่านี้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ไม่มีความ เชื่อมโยงกันในทางกฎหมายเนี่ยแล้วมีการมอบทรัพย์สินให้ขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่
อืม
นะครับซึ่งมันจะต่างจากการรับมรดก นะครับครับ
อ๋อค่ะอาจารย์คะทีนี้เนี่ยมีคำถามนะคะว่าอย่างการที่ไต้หวันอนุญาตให้คนกลุ่ม แอล จี บี ที แต่งงานกันได้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เรียกได้ว่าคู่สมรสเนี่ยได้สิทธิ์
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยนะคะของไต้หวันเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกมีสิทธิ์ในการขอรับอุปการะบุตรบุญธรรมการรับมรดกแล้วก็สิทธิ์ในการตัดสินใจเรื่องทางการแพทย์ของคู่สมรสในกรณีฉุกเฉินทีนี้ในมุมมองของอาจารย์ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยนะคะกระบวนการของไทยมาถึงจุดเดียวกับไต้หวัน
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องนี้อาจารย์คิดว่าสิทธิ์ข้อใดที่มีความเป็นไปได้และข้อใดไม่น่าจะเป็นไปได้ในเมืองไทยคะ
จริงๆผมมองว่าเป็นไปได้ทั้งสามอันเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ในโดยเฉพาะในเรื่องของภาษีมรดกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเรามีภาษีมรดกแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดคุณเป็น
ค่ะ
คู่ชีวิตกันเนี่ยคุณสามารถที่จะ ให้มรดกกันได้นะครับแล้วก็การคิดภาษีมรดกเนี่ยก็คือแล้วแต่อัตราที่ที่เรากำหนดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไปได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิทธิที่
ค่ะ
ความการตัดสินใจทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าใน
อืม
ในวินาทีที่มันจะเป็นความเป็นความตายนะครับหรือการตัดสินใจว่าเราจะให้เขาอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยเครื่องหรือว่าจะให้เขา
ค่ะ
ไปสบายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะต้องติดต่อไปทาง พ่อแม่นะครับที่สูงขึ้นไปเนี่ยหรือว่า จะให้ คู่สมรสเนี่ยมาตัดสินใจแทนนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณดรธนสินถนอมพงษ์พันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดรธนสินนะคะอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ก่อนจะลาจากกันไปนะคะ Daily Buzzword Sub in Trend คำเด่นประจำวัน คืนนี้ขอเสนอคำว่า แอล จี บี ที กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ L นะคะก็ย่อมาจากเลสเบี้ยนหญิงรักหญิงค่ะ ส่วน G ชายรักชายนะคะ คือมาจากคำว่าเกย์นั่นเอง หรือว่าจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษค่ะ ผู้หญิงรักผู้หญิงก็เป็นเกย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ I am gay แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วน B ค่ะ ย่อมาจาก bisexual นะคะ แปลว่าคนที่สามารถรักได้ทั้งชายและหญิง แล้วก็ T transgender ค่ะ คือคนข้ามเพศนั่นก็หมายความว่าคนที่อาจจะผ่าตัดแปลงเพศแล้วนะคะ จริงๆ แล้วทุกวันนี้ยังมีตัวย่ออื่นๆ มาเติมเพิ่มอีกนอกจาก แอล จี บี ที ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า Q นั่นย่อมาจาก questioning นะคะ หรือว่าคนที่ยังไม่มั่นใจยังไม่ทราบว่าตัวเองนั้นชอบเพศอะไรกันแน่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการธุรกิจติดโอกาสที่นำมาฝากในค่ำคืนนี้ค่ะ ก่อนจะลาจากกันไปทิ้งท้ายทิ้งท้าย Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สปริงนิวส์ ซูเปอร์ไพรม์ไทม์ ค่ะ คุณผู้ชมติดตาม Daily Buzzword ย้อนหลังได้ที่นั่น รวมทั้ง Quote of the Day จากรายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิด และคอลัมน์พิเศษต่างๆ จากรายการ International Newsroom วันนี้ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์เจคอบเซนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ